ปอจบไปกี่ม้าพี่
เจ็ดร้อยห้าสิบเป็น อี แปดห้า ล้วนนะ
เจ็ดร้อยห้าสิบ
ท่อนตรงอ่ะมันเป็นมันเป็น แอล สิบห้า ยังเป็นพันห้า
อ่า
อยู่แต่ข้างล่างอ่ะมันมันเป็นของ
อ่า ข้างล่าง
ดี ซี ไฟว์ หก speed หมดแล้ว
ดี ซีไฟว์ อ่า โอเค
ใช่
ก็สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่องงงสินะอีกเช่นเคยนะครับวันนี้ผมก็จะพาเพื่อนๆไปชมนะครับ Jazz จี เค นะครับบอกเลยว่าคันนี้สุดจัดแบบที่สุดสำหรับผมนะสำหรับ Jazz จี เค เลยก็คือเป็น Jazz จี เค ที่คิดว่าแท้ทั้งคันนะครับแล้วก็แรงม้านี่คือเหยียบแปดร้อยแรงม้านะครับแต่งน่าจะแบบหลักล้านอ่ะเอออะไรประมาณนี้ก็เดี๋ยวไปดูว่าคันนี้ทำอะไรมาบ้างนะครับแล้วเจ้าของจะเป็นใครนะครับสำหรับใครที่กำลังมองหาร้านแต่งรถที่ครบวงจรนะครับก็ขอแนะนำครับ Racetec อ่างศิลานะครับไม่ว่าจะเป็นล้อท่อโหลดฟิล์มกรองแสงสตัดเคลือบเซรามิกรวมถึง remap ด้วยนะครับจบในร้านเดียวเลยบอกเลยว่าไปร้านนี้ไม่ผิดหวังแน่นอนก็ติดต่อพี่นิวไปได้เลยนะครับสำหรับใครที่ไปใช้บริการร้านนี้นะครับและบอกมาจากช่องงงสินะนะครับรับราคาพิเศษไปเลยนะครับก็ฝากไว้ด้วยครับ Racetec อ่างศิลานะครับและสำหรับใครนะครับที่อยากจะมาแนะนำแนวทางการแต่งรถของตัวเองหรือว่ามีรถเจ๋งๆทำรถมาแล้วอยากจะแบ่งปันแนวทางการแต่งนะครับก็ก็สามารถทัก inbox มาได้เลยนะครับผมก็เดี๋ยวคุยรายละเอียดกันทีหลังนะก่อนที่จะไปรับชมก็ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพจงงสินะและช่องงงสินะด้วยนะครับก็ไปชมกันเลย
ก็สวัสดีครับ แนะนำตัวหน่อยครับพี่
ชื่อปอครับ
อ๋อ ชื่อปอ
ครับ
โอเค ผมอยากจะให้พี่ปอช่วยรีวิวรถของพี่ปอหน่อย จี เค คันนี้ว่าทำอะไรยังไงไปบ้าง
ได้ครับ
ได้ไหมเอ่ย
ได้ครับ
จัดไป ก็เริ่มจากภายนอกก่อนก็ได้ครับพี่ ชุดพงชุด part ด้านหน้าอะไรเงี้ย
ก็เป็น เจ เอส เหมือนที่เราเห็นกันก็คือเป็น
อ่าเป็น
เจ เอส ทั้งคันเลย
อ่า อันนี้คือ
ทำ
part เจ เอส ทั้งคัน part นอกใช่ไหม
ใช่ ใช่ครับคืออันนี้
อืม อันนี้คือ เจ เอส
แท้ทั้ง
แท้
ทั้งคันครับ ยันทุกอย่างไม่มีอะไรปลอมเลย
อันนี้คือจะบอกว่าทั้งคันที่เห็นอยู่นี้คือแท้หมด
ใช่ครับ วิงทุกอย่างไฟ
อ่าอ่าอ่าโอเค อ่ะ อันนี้เป็น part เจ เอส กันชนหน้า เจ เอส
ครับ
อ่า ครับผม ต่อมา อ่า มาดูที่ล้อครับ มาดูขอขอดูที่ล้อหน่อยครับพี่ปอ
ล้อเป็น อาร์ อี สามสิบ ครับ
อาร์ อี สามสิบ
อาร์ อี สามสิบ ออฟ สามสิบ
อ่าฮะ
ครับ แล้วก็ยางเป็น สองศูนย์ห้า
อ๋อ เป็นสองศูนย์ห้าเนาะ
ใช่ครับ แล้วก็ฝาเบรกก็เป็นฝาเบรกหยอดแดงมาเลย
อ่ะ ฝาเบรกหยอดแดงอันนี้หยอดเองมั้ยน่ะ
ไม่ใช่ อ่า
อ่าฝาเบรกหยอดแดงครับผมอ่ะ
ครับ แล้วแล้วก็
เป็นเบรก
เอเลส
S L เนาะ
ใช่ครับ สี่ pot
อ่าสี่ pot เนาะอันนี้จานมันขนาดเท่าไหร่วะพี่อันนี้มันขยายเหรอ
ไม่ใช่ครับ จะก็ size standard มันครับ
ใช่นี่มันเป็น standard เนาะ
สามร้อยครับ
สามร้อยนะนี่ครับผมจัดไป
สตาร์ท
ช่วงเบรกอ่ะตัดพี่ปอใช้เป็นของอะไรอะครับพี่
จะตัดเป็น Öhlins ครับ
เป็น Öhlins
ใช่ครับ
อืม
ดี เอฟ วี บี ที โอ
นะเป็น Öhlins
น่าจะน่า น่าจะเรียกถูกนะ
อ่าไม่เป็นไรอ่าอันนี้พอรู้ไหมว่าพี่ปอโหลดลงประมาณเท่าไหร่
โหลดเหรอโหลดโหลดไม่ได้
ใช่ใช่ใช่
ไม่ได้ฟิตสเปคเลย คือเอา
อ่า
เอาแค่ลงมา ลงมาแล้วเวลา
แล้วขับได้
เพราะว่าอันเนี้ย อันเนี้ยมันไม่สามารถ มันไม่สามารถเอาลงมาเตี้ยได้คือคือใช่เพราะว่าด้วย
อ่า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 
ด้วย ด้วย ด้วยแรงม้ามัน
อ่าครับผมก็คือเอาลงมาเท่าที่ที่ต้องการที่พี่ปอต้องการได้
ทั้ง ทั้ง ทั้งในชีวิตจริง
อ่า
ทั้งใน ทั้งในสนาม
อ่าอ่าอ่าโอเคครับผมเออถือว่า
ใช่ครับถามว่ามัน มันเอาลงได้ไหม มันมัน
ลงลงได้แหละ
มัน มันเอาลงได้แต่เราขี้เกียจระวัง
เออเราขี้เกียจระวังแต่คือตอนนี้ก็คือเป็น
ประมาณนั้น
fitment ที่โอเคแล้ว
ก็ประมาณนี้ครับ
อ่าครับผมอ่ะต่อมาเดี๋ยวไปดูด้านหลังก็ได้ครับพี่อ่ะด้านหลังก็ทำอะไรไปบ้างครับ
ด้านหลังก็ไม่มีอะไรก็มีแค่ไฟ
อ่าไฟเป็นไฮบริดเนาะ
ไฟ
เออเป็น เอ็ม ซีอ่าครับผมแล้วก็เป็นวิง
เอ็มซี เป็นใช่ครับ
อันนี้เป็นวิงเจ
วิง
เอส
วิง เจ เอส
อันนี้คือแท้เลย
ใช่ครับ อันนี้ตรง
อันนี้อันนี้อันนี้พอบอกราคาได้ไหมอันนี้ผมอยากรู้ราคานี้
ตรงของ อันนี้ไปหักคอพี่โอ๊ค เอ็น เจ มา
หักคอด้วยเหรอ
ใช่ ตอนแรกเขาจะไม่ขาย
เออเออตอนแรกเขาจะไม่ขายใช่ไหม
ห้าหมื่น
โอ้โหเอาหมื่น
ใช่ครับ
เออแต่ว่าถ้าคือมองงานแล้วแบบอ่ะให้ดูอ่ะให้ดูใกล้ๆแล้วกันคมกริปชิ้นทรงชิ้นส่วนนี่แบบกริปเลยโอเคต่อมาทำอะไรไปบ้างครับ
อืม
ด้านหลังมีอะไรอีกไหม
ด้านหลังก็
ก็มีไฟหน้าเป็นวิงอ่ะ
ใช่ ด้านหลังไม่ค่อยมีอะไรอยู่แล้วครับ
ไม่มีอะไรแล้วอ่ะแล้วมาที่ภายในก็ได้เดี๋ยวพี่พี่ปอเข้าไปไปด้านนู้นก็ได้พี่เออ
อ่ะ ภายในเหรอ
ใช่ภายในทำอะไรไปบ้างครับผม
ภายในจริงๆอ่ะ อันเนี้ยเอารถจากตัว จากตัว ตัวท็อปอ่ะ อาร์เอส
อ่ะ ภายในตัวท็อป
ใช่ เอามาทำ ซึ่ง Air Auto ทุกอย่างมันใช้ได้นะมันเป็น
อ๋อ
สตาร์ทแบบ push start
เป็น push start แต่เกียร์ เอ็ม ที
push start อันนี้เป็น เป็นเกียร์ K แล้ว
เจ เค แล้ว
ใช่
โอ้โหก็คือยกเขาเรียกว่าอะไรอ่ะยกตัวท็อปมาใส่
ใช่
ฟังก์ชันครบไหม
ครบ
ครบเลย
Air Auto ทุก
Air Auto Push Start
ใช่ keyless ยังใช้ได้ keyless ทุกอย่างกระจกพับไฟฟ้า
เยี่ย
เป็น เป็นเหมือนตัวท็อปเลยแต่แค่
เออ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 พอเข้าใจก็คือฟังก์ชันตัวท็อปจัดเต็มมาเลย
ใช่ ใช่ครับ ใช่
เอาเรื่องว่ะเอออ่ะต่อมา
อ่า ภายในอันนี้ก็เป็นเหมือนที่ปกติทั่วไปเป็นชุด
อ่า
ชุดเกียร์ K
หัวเกียร์ K
แล้วก็ แล้วก็สาย สายอันนี้เป็นสาย
อ่า
สายเกียร์ K สั่งพิเศษอ่ะ อันเนี้ย
อ่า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 โอเคอันนี้ก็เป็นเกียร์ K ใช่ไหมเกียร์ K ของ K เลยใช่ไหม
ดี ซี ไฟว์ครับ
ดีซี ไฟว์ ใช่ไหม
เกียร์ ดี ซี ไฟว์หก
อ่า
speed เต้เต้ขวาย เต้ขวาหรือเต้ขวาเนี่ย
อ่าอ่าอ่า
ออกเสียงไม่ถูก แล้วก็ เอ่อเป็นเกียร์หนึ่งสองสามสี่เป็นทำเป็นเกียร์ซิ่งหมดแล้ว
อ่าโอเค
ใช่
ไล่มาแล้วอ่ะต่อมาภายในทำอะไรไปบ้างครับผม
ภายในก็ประมาณนี้
ก็มีนี่
คอ
คออันนี้อันนั้นเป็นอะไรเอออันนี้
คอพับ อันนี้เป็นคอถอดคอถอดของ
ของเอ่อ
เวิร์กบอล
อ๋อโอเค Work Ball
เวิร์กบอลใช่คอถอดชุดคอถอดเวิร์กบอลพวงมาลัย
อ่าโอเคพวงมาลัย
พวงมาลัยเป็น เจ เอส
เจ เอส เนาะ
ตัวนี้มันเป็นตัว Limited อืม
อ่าฮะ
มันมันจะมีทำแค่หกสิบเก้าพวงอ่ะ
เท่าไหร่นะ
หกสิบเก้าพวงมันมี
อ๋อเนี่ยมันมีเลขอยู่โค้ดอยู่นี่ใช่ไหมของพี่เป็นที่สามสิบเท่าไหร่สามแปดอ่าเอาเรื่องเว้ย
ใช่ ใช่ ประมาณนั้น
สุดยอดอ่ะต่อมา
อ่า จอ
อ่าก็เป็นจอตอนตอนนี้ลองลองลองมันมันสามารถเห็นได้ปะ
ก็ อะไรนะ
เปิดได้ปะเปิดได้ปะ
ได้ได้อ่ะแป๊บนึงนะ
อ่าได้ครับ คือมันต้องสตาร์ทเหรอใช่ปะ
นี่นี่ไม่ต้องแค่กดนี่ไงเหมือนตัวท็อปนี่ไง
อ่าอ่าอ่ากดไปทีรถผมมันไม่มีตัวท็อปอะดิ
นี่ไง
อ่าโอเคโอเค
จอก็คือจอ
เฮ้ยเจ๋งว่ะยัง
จอโมเทคซี
ยังกับเอฟ
หนึ่งสองเจ็ด
วันอะไรเงี้ย
มัน
<laughs> เฮ้ยเท่เท่
มันมันทุกอย่างอ่ะมันมันอยู่ในอันเดียวอ่ะไม่ต้องมาแบบ
เออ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  อยู่หน้าเดียวเลย
อืมไม่ต้องมาบอกอะไร
เอออ่าไม่ต้องเยอะพูดง่ายๆดูที่จุดเดียว
ใช่ ใช่
เพ่งไปที่จุดเดียวก็เห็นหมดละ
พี่เป็นคนไม่ชอบอะไรรกๆอยู่แล้ว
เออเอออันนี้ถือว่าคลีนดี
แล้วก็ ปรับบูชไฟฟ้าปกติรถเทอร์โบ
ครับผมอันนี้ก็เป็นบูชไฟฟ้าเนาะอ่ะ ต่อมาครับมาที่เบาะแล้วกันเบาะเป็นตัวไหนครับพี่ปอ
เบาะเป็น ซูเปอร์สตาร์
ซูเปอร์สตาร์
อันนี้ก็ ของพี่จักร
อ๋อพี่จักรพี่จักรสุดจากชลบุรีอะนะ
ใช่อันนี้
ไปขนเข้ามาใช่ไหมเนี่ย
อันนี้ก็ไปอ้อนวอนเขามาเหมือนกัน
อันนี้มันที่ผมนั่งในสามดอปะ
ใช่ ไม่รู้เหมือนกัน
ใช่ไหม
ใช่
ใช่แหละอันเนี้ย เนี่ยที่นั่งในสามดอเนี่ย แกถอดให้พี่ใช่ไหม
ใช่ไปไปหักคอมาเหมือนกัน
เอาเรื่องว่ะเออไปหักคอด้วยเอาอย่าหักคอหลายคนแล้วนะ <laughs> เออสวยถือว่าสวย
อืมซูเปอร์สตาร์
เออสวย ถือว่าสวยเลยถือว่าเอาเรื่อง
แล้วแล้วก็เบล
อ่าเบลครับผม
เบลเป็น เอช พี ไอ ตัวใหม่
อ่า เอชพี
ใช่
ไอ ตัวใหม่นะโอ้
อันนี้รอนานเพราะมันสั่งจากอเมริกามา
คือต้อง pre-order มาหรือยังไงอันนี้
ใช่ให้น้องสั่งมาอันนี้
อ่า
เส้นเส้นหนึ่งก็
สงวนราคาอยู่ที่
แค่ชุดเนี้ยหมื่นสอง
แค่ชุดนี้นะแค่สองอ่ะแค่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 เนี่ยแค่ที่นั่งเดียว
ใช่ ใช่ เออหมื่นสองหมื่นสองนี่คือรวมรวมค่าเครื่องบินรวมค่าอะไรด้วยนะ
หมื่นสอง อ๋อคือทุกอย่างแล้วใช่ไหมที่จบจบจบกับไอ้เรื่องของเบลมา
ใช่ อ่าอ่าประมาณนั้น
โอเค หมื่นสองอ่ะต่อมาครับ เป็นอะไร ด้านในก็อ๋อถอดโล่หมดแล้ว
ใช่ข้างในข้างในก็ถอดข้างหลังโล่งหมดแล้วก็อันนี้ใส่
โอเค
roll bar
อันนี้ก็เป็น roll bar
กันความใส่ปลอดภัย
โยกโยกเหรอ
อ่ะแล้วมีแอบสมัยก่อนมีใส่ภายในดำนิดนึง
เออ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 
ใส่
เอ้ยอันนี้คือ มันเป็นของตัวไหนอะ
นี่ฝั่งนี้มันมีไฟด้วยนะของพี่
เฮ้ย
เอ้ย
ไอ้เหี้ยเออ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 ดีอันนี้ผู้หญิงชอบเอออันนี้โอเค เอ้ยอันนี้คือยังไง
พี่โอ๊คพี่โอ๊ค เอ็น เจ อันนี้สมัยนั้นสมัยนั้นน่าจะหมื่นสองห้าร้อยมั้ง
เออเออพี่โอเอ็นเจ ทั้งหมดเลยใช่ปะรวมหลีรวมนี้ด้วยปะรวมไอ้ไฟนี้ด้วยปะหรือนี่ติดเพิ่ม
ใช่เพราะว่า ทั้งหมดเลยเพราะว่ามันมีไฟข้างนี้ไง
เออเออเออ
เอาไว้หลอกผู้หญิงนี่ข้างนี้
เขามีอีกปะเอออันนี้คือผู้หญิงชอบนะ
ใช่เอา
คือเปิดมาอันไอ้ของไทยเราไม่มีนะ
ใช่ใช่
เออไม่มีกระจงไม่มีอะไรไม่มีโฟมไม่มีไฟเลยนะ
อันนี้คือของใหม่เลยนะพี่หนิงพี่หนิงสั่งมาให้มั้ง
เอ้ยเอ้ยถือว่าโอเคอ่ะ
นานแล้วอันนี้ปีกว่าแล้วตั้งแต่
เอ้ยโอเคว่าชอบอ่ะ
สมัยสมัยเขาอยู่ร้านเก่าอ่ะ
เอออ่าอ่า
อ่า
โอเคเออถือว่านานอยู่นะ
ใช่
หมื่นสองโอเคถือว่าโอเค
ไม่แน่ใจนะว่าว่าประมาณไหนแต่แต่น่าจะอยู่หมื่นสองหมื่นสามเนี่ยอยู่อยู่ราวๆนี้
เออเออ ประมาณนี้เนาะ
ไม่ไม่แม่นเรื่องราคาเพราะว่ามันนานแล้วอะ
โอเคครับเดี๋ยวผมไปลองหาจีบดูก่อน เออน่าสนใจครับผมก็มีนี่กระจกสปูนอะไรประมาณนี้ก็คือซิ่งซิ่ง
ใช่
ซิ่งจัดเลยไม่ได้ซิ่งซิ่งหรอกซิ่งจัดเลย
ก็เน้นเรียบ
โอเคประมาณนั้นอ่ะภายในหมดหรือยังครับพี่ปอ
ๆน่าจะหมดแล้วนะ
โอเคเดี๋ยวไปต่อที่เครื่องเลย ด้านหน้าอ่ะไฟหน้าตัวนี้
ไฟหน้าก็เป็นโคพัทโคพัท
อ่า
เจ เอส ตัวแรกเลย
อืมแล้วตัวนี้หา ยากแล้ว
โหยตัวนี้
เป็นไง
ยากอะ
ยากไหม
ไม่รู้ว่าตอนนี้ราคาเท่าไหร่แล้วนะ
เออ
แต่แบบ
ยากอะผมไม่ <laughs> เออผมหาแบบไม่มีขายแล้วแต่ก่อนคือยังมีประกาศขายยังมีโพสต์ขายแต่ตอนนี้คือเงียบ
อื ม ใช่ มัน
ไม่เจอเลย
มันจะมีที่มันเป็นเป็นของแท้กับกับงานใช่
ตัวเทียบใช่ไหมตัวที่เขาเหมือนทำมาเออผมเห็นตัวนั้นอยู่เหมือนกัน
อืมแต่อันนี้มันมันคนแทบจะไม่ลงกันแล้วอะ
เออไม่เห็นแล้วไม่เห็นแล้ว
แล้วถึงลงมันก็สภาพ
ก็เอออ่าอ่าใช่ก็ดูดูหน้างานโอเคมา
ว่ากันอะ อืม อืมแล้วก็
แล้วฝั่งนี้
ถ้า ฝั่งนี้เป็นเป็นเพียวเป็นคาร์บอน custom ขึ้นมาใส่เวลาวิ่งสนาม
อ่าก็คือวิ่งสนามจะใส่ตัวนี้เป็น custom เหรอนี่คือสั่งทำเหรอ
ใช่ใช่ ใช่
อืม
ก็คือเป็นคาร์บอนแล้วก็ มันจะมีกองเวลาวิ่งอ่ะจะมีกอง
อ่าอ่าอ่า
เป่าเข้าไป
อ๋อก็คือทำเราก็ทำดักเข้าไปให้
ในเทอร์โบ
Turbo เลย
ใช่จะได้ไม่ต้องเจาะฝาไง
เออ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 ก็ดีนะ
อืม
เอาเรื่องโอเคก็ถือแบบว่า custom ขึ้นมาได้สวยนะไอตัวนี้ก็ถือว่าหล่อเลย อ่ะต่อมา พาผมไปดูเครื่องนิดนึง อันนี้คือเครื่องอะไรยังไงพี่ปอเหล่าเลย
เครื่องอันนี้ก็ ทั้งหมดเนี่ยมัน
อ่ะ
มัน ท่อนตรงอ่ะมันเป็นมันเป็น แอล สิบห้า ยังเป็นพันห้าอยู่แต่
อ่า อ่าอันนี้เป็น แอล สิบห้า
ใช่แต่พวกเกียร์ทั้งหมดข้างข้างล่างอ่ะมันมันเป็นของ
ข้างล่าง
ไอ้
ดี ซี
ดี ซี ไฟว์ หก speed หมดแล้ว
ดี ซีไฟว์ อ่าโอเค
ใช่ก็คือท่อนตรง เครื่องก็เป็นใต้เต็มลูกก้านข้อ
ลูกการข้อ
แยง pot ทำฝาทุกอย่าง
อ่ะ ทุกอย่างแล้วพูดง่ายๆในเครื่อง
ทุกอย่าง ใช่
โมมาหมดแล้ว
ใช่
อ่าฮะ
ทุกอย่าง
แล้ว
อันนี้เป็น ของ Heltec
อ่าเป็นคอยคอย
ชุด คอยชุดคอย Elite
อ่า อ่าฮะ
หัวฉีดเป็นพันหกร้อยซีซีครับ
พันหกร้อยซีซี
ใช่
อืม ดุอยู่เนี่ย กินน้ำมันไหม
กินน้ำมันไหม มันกินอยู่แล้วล่ะ แต่ว่าที่เคยลองขับกลับบ้านที่กาญเนี่ยก็ประมาณ
<laughs> อ่า
แปดร้อยอ่ะ ก็แปดร้อยก็สองร้อยโลอ่ะ
แปดร้อย
แปดร้อย
สองร้อยแปดร้อยบาทสองร้อยโลโดยประมาณ
ใช่แต่ก็
ก็ถือว่าเออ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 ก็คือขับขับมันเลยแหละ
ซัดอ่ะ
ขับซัดเลยแหละประมาณนี้
ใช่ ก็ก็หมดอ่ะ ก็คือหมดปิ่มเลยอ่ะ <laughs> ใช่
<laughs> หมดถังเลย โอเค โอเค
หมดถังเลยอ่ะ
แล้วต่อมา
อ่า wastegate
wastegate พี่ไปอยู่ อ๋อ นู่น ก็เป็น wastegate
wastegate wastegate ไทอัลแต่จำไม่ได้นะว่ากี่มิล
โอเคครับผม
เออ
นี่ครับ
อืม wastegate ไทอัลแล้วก็เป็นโบ Precision ห้าห้าแปด
เทอร์โบ ห้าแปด อันนี้ขยับมาเหรอ ตอนแรกเป็นอย่างนี้ปะ
ตอนแรกเป็น Garrett
อ่า อันนี้
ใช่ เป็น Garrett แล้วมันติดช้าไปหน่อย
อ๋อ
อืม ก็เลยเปลี่ยนเปลี่ยน
ก็เลยเปลี่ยน
Precision
อือฮึ
ชุดส่วนชุดอินเตอร์
อ่า มาดูอินเตอร์ครับ
อินเตอร์ Garrett
เดี๋ยวผมให้ดูในอ่ะดูข้างหน้าดีกว่าเออ
นี่อยู่นี่แอบอยู่ข้างหลัง
อ่ะ นี่ครับ
อินเตอร์ Garrett สามนิ้ว
อ่า ขนาดเบลเลอร์เทอร์นะ ดูกิว
อืม
ดูเส้นวิ่งมันเบลเลอร์
อินเตอร์ Garrett สามนิ้ว แล้วก็พวก head head แล้วก็ทั้งหมดที่ที่เป็นรอบนอกที่เป็นเกี่ยวกับงานอินเตอร์อ่ะอันนี้คือเป็นพี่ชาญทำหมดเลย
อ่ะ อ่ะ เป็นร้านไหนเอ่ย
พี่ชาญอินเตอร์ครับ
ชาญอินเตอร์นะครับ
ชาญอินเตอร์
อ่า ส่วนชุดเทอร์โบ อ่ะ จากสำนักไหนครับ
ชุดเทอร์โบเหรอ
ชุดเครื่องอ่ะ ที่ทำมาเครื่องเนี่ย
ชุดเครื่องก็เป็น อาร์ เจ วาย ทำพี่โดครับ
อ่าฮะ
แล้วก
อ่า เจ วายครับผม
็ พี่ฝา พี่ไก่ชิมวาว
อ่าพี่ไก่ชิมว่าฝา
ใช่ครับ
อ่าฮะ แล้วไอ้พวกชุด ไอ ดี นี่อะไรยังไงพี่
ก็คอยดีอันนี้ก็เป็นเป็นของพี่ชาญขึ้นมาเหมือนกัน แล้วก็รับกับอันนี้คือลิ้น
อ่า
ลิ้นเป็นลิ้นไฟฟ้า ลิ้นไฟฟ้าเคจูนครับ
อ๋อ เป็น เคทูน
ใช่คืออันนี้ใช้ใช้ลิ้นไฟฟ้าคุม
แล้วเครื่องอันเนี้ยใช้กล่องอะไรคุมมันนะพี่
กล่องเป็นโมเทคครับ
กับ โมเทคใช่ไหม
เอ็มแปดร้อย
อ่าขอขอขอดูหน่อย
กล่องซ่อนอยู่ นี่
อ๋อโอเค
กล่องใช่เพราะว่ากล่องอันนี้จะมีกล่องแล้วก็พวกสวิตช์ฟิว ไอ้พวกฟิวพวกอะไรอ่ะ
อ๋อ
พี่จะเอามาไว้ที่เกะ เพราะว่า
อ่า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 
กล่องอันนี้มันจะมันจะไปคอมเอาหน้าจอเป็นโมเทคใช่
อ๋อ ก็คือเอาไปแสดงหน้าจอตัวนู้นด้วย
ใช่ มันจะมันจะ
อ่าแล้วชุดฟิลก็พี่ก็มายัดไว้นี่หมดเลย
ง่าย ชุดฟิวก็ก็คือชุดฟิวเดิมของของ
ของรถ
ของ จี เค อ่ะใช่
อ่า แต่แค่โยกมาไว้ในนี้
ใช่ เพราะว่าข้างข้างหน้ามัน
ข้างหน้าเก็บโล่งไปแล้ว
ใช่
โอเคครับผม เอาเรื่องถือว่าเก็บสายไฟดีนะ ไม่รกไม่อะไรเลย ของลมภายใน เออ ดี ถือว่าเป็นรถซิ่งที่แบบ คลีนจัดเลยว่ะ <laughs> เออ ทำซิ่งได้สะอาด เออ พูดง่ายๆเออ เขาเรียกว่าอะไรวะ ทำซิ่งได้สะอาดมาก โอเค
เออแล้วก็มีนี่ลืม
อะไรเอ่ย
เอ่อโบออฟ
อ๋อ โบออฟวาว
ใช่
ผมไม่แอบ ผมถ่ายไม่เห็น
อยู่อยู่ข้างล่าง
อ๋ออยู่ข้างหน้า อยู่ข้างหน้า โอเค โอเค
<laughs> จำไม่ได้นะว่ากี่มิล
เออ
อืม
อ๋อ มาพ่นอยู่ตรงนี้นี่เอง ฟิวฟิว
หม้อน้ำหม้อน้ำก็เป็นหม้อน้ำใต้คานพัดลมทุกอย่างเปลี่ยน
อ่า คือเปลี่ยนหมดแล้วข้างหน้า
ใช่ครับมันมันต้องทำข้างล่างก็จะเป็นจะเป็น tension bar
อ๋อนี่ไง tension bar ทุกคนเห็นหรือ
เป็น tension bar เป็น
เปล่าอ่ะ
เอ อาร์ หมดแล้ว
อ่ะให้ดูนี่นะเออนี่ถ่วงหน้ากี่โลครับ
ถ่วงหน้าไว้ ไม่แน่ใจอ่ะประมาณหกสิบเจ็ดสิบ
โดยประมาณเนาะ
ใช่เหล็กมันมันมันจะมีคานเหล็กข้างล่างเป็นเป็น
เออ อ๋อ
tension bar
จะเห็นปะอือฮืดไหนนะ
กัน กันมันดิ้นอ่ะ
อ๋อก็จะเป็นคานเหมือนวิ่งมาอย่างงี้อ่าแล้วก็จะมี
ใช่เป็นเป็นคานข้างหน้าเป็นเป็นคานเหล็ก
เออเป็นยึดเป็นยึด โอเคครับผมถ้าไม่ถ่วงนี้
ถ่วงไว้ อืม
จะเป็นยังไงพี่
มันก็มันดิ้นอ่ะมันดิ้น
อ่า อันนี้ step เนี้ย ที่ทำมาพี่ปอจบไปกี่ม้าพี่
เจ็ดร้อยห้าสิบเป็น อี แปดห้า ล้วนนะ
เจ็ดร้อยห้าสิบเป็นอีแปดห้า
ใช่ครับ
ล้วน
ที่อาจารย์อุบจูน
อ๋อโอเค เจ็ดร้อยห้าสิบอันนี้ torque มาเท่าไหร่พี่
ทอก็เจ็ดร้อยเจ็ดร้อยเท่าไหร่ไม่รู้เจ็ดร้อยกว่า
torque อ่า เคยไปลองวิ่ง run สักสนามมายัง
วิ่งแล้วแต่มันยังมันยังไม่ค่อยโอเคอ่ะวิ่ง
อ๋อ
วิ่งอยู่สิบสองกว่า
ยังไม่พอใจ
ใช่ครับเพราะว่าวิ่ง
ทำไม
รถเสร็จ รถ
อ๋อคือ
รถเสร็จสิบเอ็ดโมงวิ่งวันแรกบ่ายสองอ่ะ
อ๋อ เออเออคือยังไม่ได้เก็บรายละเอียดด้วยง่ายก็ลองวิ่งก่อนว่ามันว่าได้เท่าไหร่แล้วค่อย
เออก็ ใช่ใช่
กลับมาแก้ไขเอา
ใช่เพราะว่าเราเราไปวิ่งแบบนั้นมันค่อนข้างยากอ่ะรถรถรถเรามันไม่ได้ไล่มาแล้วก็มันเป็นยังเป็นรถ
อืม
street อยู่ไง
ครับ อันนี้ถือว่า
ใช่
มันไม่แทบจะไม่เหลือ <laughs> ทรงเดิม อยู่แล้วในนี้
ใช่แล้วก็ชุดสายไฟลืม
อ่าซื้อสายไฟ
ชุด ชุดสายไฟทั้งหมดเป็นพี่แอป stand alone เป็นคนเก็บ
แอป standalone โอ้ถือว่าเก็บดีอยู่นะ นี่ไงเห็นไหมไม่ยุ่งไม่เหยิงไม่เหยิงเข้าที่นี่จบ เออถือว่าโอเค โอเคครับพี่ปอช่วยสตาร์ทเครื่องให้ ให้ให้ ให้ฟังสักหน่อยหนึ่งเออผมอยากอยากฟังเสียงอ่ะ
ดังนะ
เออ โคตรดังเลยอ่ะ จะขอดูเครื่องหน่อย โอเค ประมาณนี้ประมาณนี้ อันนี้ก็คือทั้งหมดของคันนี้เลยใช่ไหมครับพี่ปอ
ใช่ครับน่าน่าจะประมาณนี้คร่าว
ก็คือ ประมาณนี้เนาะโดยทั้งหมดคร่าวๆแล้วกันเออ
ๆอืม
ผมอยากทราบแบบ พี่พี่พี่โดนกับคันเนี้ยไปประมาณเท่าไหร่แล้ว
โอ้โอ้โหเออขอขอไม่พูดได้ไหม จริงขอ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 ข้ามเลย
เออไม่เป็นไรให้แบบให้เพื่อนๆไปคิดเองว่าเออประมาณเท่าไหร่นะเพราะแบบ detail อ่ะให้ดูแบบอ่ะให้ดูแบบคนที่รู้ก็คงจะรู้อยู่เนาะว่ามันจะประมาณเท่าไหร่นะผมก็ให้ดู detail อะไรประมาณนี้นะอ่ะดูดู หม้อนงหม้อนางหม้อนงหม้อน้ำอะไรอย่างงี้ อ้าวดู ห้องโครงห้องเครื่องอ่ะ อ่ะดูคอนโดภายใน อ้าวดูล้อหรือเบรกเบิกอ้าว
ได้
ก็ไปคิดเองว่าประมาณเท่าไหร่นะเจ้าของขอไม่พูดนะพอพูดไปแล้วรู้สึกว่ามันรู้สึกเจ็บหรือเปล่าไม่รู้ <laughs> โอเคเนี่ยคือทั้งหมดของคันนี้แล้วกันก็วันนี้ก็ขอบคุณพี่ปอมากเลยครับขอบคุณคร
ได้ครับขอบคุณคัรับ
บ
ใครที่สนใจ preset สำหรับรถซิ่งโดยเฉพาะ สามารถเข้าไปดูรายละเอียดได้ที่เพจ Facebook ได้เลยนะครับ บอกเลยว่าราคาหลักสิบ
และนี่ก็คือทั้งหมดของ Jazz จี เค คันนี้นะครับ เป็นไงครับเพื่อนๆ สุดสุดอย่างที่ผมว่าไหม ก็คือแบบทุกจุดอะคืออันนี้คือยังไม่ได้ลง detail แบบละเอียดนะ คือแบบคร่าวๆดูผ่านๆ เดี๋ยวคลิปหน้าจะแบบไปขอลองนั่งอะไรประมาณนี้ดูแล้วกันเนาะสำหรับใครที่กำลังมองหาร้านแต่งรถที่ครบวงจรนะครับ ก็ขอแนะนำครับ Racetec อ่างศิลานะครับ ก็ฝากไว้ด้วยครับ Racetec อ่างศิลานะครับ ก็สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพจงงสินะด้วยนะครับ ส่วนวันนี้ผมก็ขอตัวไปก่อนครับ บ๊ายบาย
I never want you to find out you made me go.